แต่ว่าบรรดาผู้ที่มีชื่อว่าถูกแขวนเอาไว้เนี่ยนะฮะก็เตรียมซะว่าเขาร้องเรื่องอะไรก็จะได้เตรียมข้อมูลไปชี้แจงนะฮะเริ่มที่กำแพงเพชรบอกกำแพงเพชรเนี่ยมาแขวนพี่ไผ่ ลิกค์ได้ยังไงนี่นะฮะ
ค่ะ เขต 1 นะคะ
โอ้โหพี่ไผ่ ลิกค์ประเภทแบบนอนมาเลยนะหาคู่แข่งยากเลยนะฮะกำแพงเพชรเนี่ยผมว่าแข่งกันหนักเขต2เขต3เขต4นะเขต1เนี่ยหาคนแข่งพี่ไผ่ ลิกค์ยากนะฮะพี่ไผ่
อืม
ลิกค์ก็โพสต์ Facebook บอกว่าวันนี้รับโทรศัพท์เยอะมากทั้งนักข่าวและพ่อแม่พี่น้องที่เป็นห่วงผมก็ขอใช้พื้นที่ตรงนี้อธิบายนะครับ เหตุเกิดจากมีการร้องเรียนคัดค้านการเลือกตั้งในเขตเลือกตั้งที่1ของผมซึ่งเป็นข่าวออกมาว่ากกต.ไม่รับรองผลการเลือกตั้งและมีผู้สมัครพรรคก้าวไกลเอาคลิปมาลงและ กล่าวโจมตีผมมาตลอดปราศัยหาเสียงกล่าวหาผมยัน ตั้งแต่ผมยันถึงพ่อผมทุกอย่างผมเลือกจะนิ่งๆและเก็บข้อมูล ทุกอย่างไว้เรื่องคลิปมีดังนี้ 1 คลิปเด็กจดชื่อในวันปราศัยซึ่งผู้สมัครได้เอาไปลง ไว้3ที่ก็คือไปลงไว้ในกลุ่ม LINE ลงไว้ใน Facebook ลบออกแล้ว
ค่ะ
แล้วก็ลงใหม่เมื่อวานนี้คือเด็กคนนั้นอายุ16 ปีมากับแม่ ผมถามจริงๆใครมันจะมาจดชื่อซื้อเสียงกันอย่างนั้นอันนี้คือเก็บชื่อทำข้อมูลว่าใครจากไหนให้ความสนใจในการปราศัยของเราเพื่อจะเก็บเป็นข้อมูลว่าหมู่ไหนคนสนใจมากผมจะได้ทำการหาเสียงได้ถูก
อ
ชี้แจืงนะฮะ
ม ค่ะ
และเด็กในคลิปกับครอบครัวได้รับผลกระทบต่อคลิปนี้เป็นอย่างมาก ก็ได้ไปแจ้งความเรื่องพรบคอมพิวเตอร์กับผู้สมัครพรรคก้าวไกลเอาไว้แล้วน่าจะได้รับหมายเรียกภายใน 2-3 วันนี้ ผมไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยแต่ผมเป็นห่วงคนที่แชร์ข้อมูลต่อจากคนนั้น จะมีความผิดด้วย อันนี้ผมถือว่าคุณหลอกเด็กและปั่นกระแสหลังจากนี้ผมจะดูว่าคุณดูแลการกระทำของคุณได้แค่ไหน 2. คลิปที่2ที่เหมือนมีคนประมาณ5คนมีเสียงปราศัยเป็นเสียงของผม ผมบอกตามตรงผมไม่รู้เลยในคลิปนั้นใครเป็นคนทำอะไรกันและจะโยงมาหาผมได้ตรงไหนแต่ผมต้องบอกตามตรงนะครับ ผมกลับยินดีที่เขาฟ้องหรือร้องคัดค้านผมเพราะมันเป็นการตรวจสอบเป็นนักการเมืองจะกลัวการตรวจสอบไม่ได้และที่สำคัญผลของการร้องถ้าผมผิดผมก็ต้องรับผลของผมไปแต่ถ้าผมไม่ผิดคนร้องต้องรับโทษ 1-10 ปีจำคุกนะและตัดสิทธิทางการเมืองด้วย อันนั้นเป็นเรื่องของคุณแต่คนที่คุณสร้างมาเป็นพยานจะติดคุกไปด้วยคุณรับผิดชอบชีวิตเขาจริงๆเหรอ ผมอยู่ตรงนี้ฟ้องคนก็เยอะโดนฟ้องก็บ่อยสุดท้ายผลลัพธ์เป็นแบบไหนผมรู้ดีอยู่บางครั้งคุณลงว่ากกต.นัดคุณเข้าไปร้องในวันนั้นวันนี้พอกกต.ไปถามคุณในเพจ คุณว่า หน่วยงานไหนนัดคุณกลับตอบว่าคุณนัดตัวเองแบบนี้ไม่เรียกหลอกแล้วเรียกว่าอะไรครับ ผมว่าในความเห็นผมนะกกต.บางครั้งก็ทำงานละเอียดเกินไปครับใครคอมเมนต์ว่ามีการซื้อเสียงก็เรียกมาสอบทั้งหมด พอบางคนรู้พ่อแม่ก็ติดต่อมาขอโทษขอโพยผมซึ่งผมไม่ถืออยู่แล้วนะครับและทุกครั้งก็มาบอกพิมพ์เล่นบ้างมือลั่นบ้างผมไม่สนใจหรอก สุดท้ายผมพูดถึงใครพูดตรงๆไม่ใช่แอบเขียนก็เขียนตรงๆบอกเป้าหมายเลยอย่าเก่งแค่ถากไปถากมามันไม่แมนและวันนี้ผมลงมือทำงานแล้วครับลงพื้นที่แก้ปัญหาและฝากเตือนหน่อยอย่าเอาเรื่องเดิมๆมาหาเสียงเช่นเกาะกลางน้ำมันติดหลายอย่างผมพยายามแก้หลายรอบแล้วติดทั้งเจ้าของอาคารความมั่นคงของอาคารแล้วก็ค่าหรือถอนสุดท้ายฮะลองดูอ่านต่อให้หน่อยฮะ
ถ้าอยากเป็นสสลงพื้นที่ครับแก้ปัญหาสร้างความสนิทสนมให้เขาเห็นเราเป็นคนในครอบครัวและสสคือคนออกกฎหมายช่วยเรียนรู้กฎหมายไม่ใช่พาแฟนคลับไปตายแล้วไม่ต้องบอกเจอกันในศาลรับหมายศาลและมาก่อนนะจ๊ะซึ่งนักข่าวเองก็พยายามติดต่อนะคะคุณสุกิจสุภกิจเจริญเป็นผู้สมัครรับเลือกตั้งสสกำแพงหนึ่งของก้าวไกลเพื่อสอบถามรายละเอียดแต่ตอนนี้ยังติดต่อไม่ได้ค่ะ
หมายถึงว่าคือคนที่ร้องนี่คือคุณสุกิจสุภกิจเจริญนะจากพรรคก้าวไกล พี่ไผ่ ลิกค์เขานักเลงเขาก็พูดตรงไปตรงมาแบบนี้แหละนะฮะอ้าว อันนี้ก็คือ กกต.ที่แขวนพี่ไผ่ ลิกค์เอาไว้เพราะมีเรื่องร้อง
เขตหนึ่งกำแพงเพชร
นะฮะ อย่างที่เห็นกัน
ค่ะ